เฮ้ยเฮีย รถโคตรเฟี้ยวมีขายในร้าน เออว่ะไปดูดีกว่า ไอ้เชี่ยแสนเดียวเองรถทำไมมันรถมันสวยจังวะ อยากถาม ได้อยู่หรือเปล่า นี่อ่ะ3,000เองไอ้เหี้ยก็ถูกเลยอ่ะ เฮ้ยล้านหนึ่งเลยอ่ะพี่ แพงไปเปล่าแต่มันก็สวยนะ เฮียดูรถแต่ละคันดิไอ้เฮีย เย็ด เฮีย นั่งหนึ่งอะน้องรถนั่งหนึ่งอะ โอ้โห เฮ้ยนั่งได้กี่คนวะไอ้เหี้ยโรลส์รอยเนี่ยหกเหรอ เออลิมูซีนพูดผิดลิมูซีน เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยคันนี้อย่างเอาอ่ะก็ดูผมชอบอ่ะนั่งหนึ่งด้วย ประเด็นอ่ะเอาละ เอาลิมูซีนก่อนครับอันดับแรก เย่โคตรลิตอ่ะน้องพี่โคตรลิตอ่ะ <laughs> เลี้ยวยังไง รถอย่างกำอ่ะไอ้เหี้ย รถแม่งกำจัดอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ <laughs> เย้ ลิมูซีนอ่ะ โอ้โห อย่างกำอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่มันดูรวยจัดเลยอ่ะก็ดูดิ มันดูแบบเย็ดเย็ดอ่ะ130 120 130 140อ่ะประมาณนี้ไม่เกินครับ เอามา2 ล้านกะซื้อ2 คันไอ้สัตว์สรุปเอามาแต่ง ต้องล้อแบบ high-end นิดนึงน้อง ล้อเย็ดเออให้มันดู rich หน่อยวะล้อแบบ rich อ่ะ เนี่ยแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องเลือกเยอะไอ้เหี้ยไม่ดำก็ขาวผมว่านะ แต่งแล้วแรงขึ้นไหม ผมใส่เทอร์โบไปยังวะ มาแรงขึ้นนะ เอาแม่ใช้ได้ละตอนเนี้ยโอเคประมาณนี้แหละครับ
เอารถพ่อไปเล่นทำไมอ่ะเป็นเด็กเป็นเล็กไปหารถขับรถอะไรอย่างเงี้ยไงอ่ะ
ว่าไงครับคุณหนู
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับตาจ้อยมารับคุณหนูเหรอ
พี่จุกสวัสดีครับ
ใช่ครับพารับคุณหนูแจ็คครับ
รับคุณหนูแจ็คเหรอครับ
พาคุณพ่อเรียกครับ
แล้วคุณหนูแจ็คปวดขี้อะเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับ
ไม่แล้วตาจ้อยจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปเพิ่งแวะซื้อกับข้าวดิคุณผู้ชายเขาโทรมาคุณท่านเขาโทรมาให้มารับคุณหนู
ไม่ ผม เดี๋ยวผมบอกคุณพ่อนะนี่เอารถมาขับอย่างเงี้ย
คุณท่านเขาโทรมาเขาให้มารับ
อ๋อสวัสดีครับ
เออ แล้ว
ไม่เอามารับอ่ะ
ตาเหลืองจะพาคุณหนูแจ็คไปไหนเนี่ย
ตาเหลืองเลยครับไม่ผมเป็นน้องของคุณหนูแจ็คครับ
ตาเหลืองเนี่ยไม่กินยาแล้วลืมอีกแล้วเราลืมอีกแล้วนะตาเหลือง
ไม่ผมเป็นน้องผมเป็นน้องในตระกูลเอ้ยตาจ้อยที่แกหลงลืมไม่ได้ตาจ้อย แกขับรถแกจำทางได้แต่แกจำคนในบ้านไม่ได้ที่แกไปหนักแล้วนะ
ตาเหลืองเองก็เวลาเหลืองหลงลืมก็ชอบอำกันเล่นนะตาเหลือง
ที่ผมบอกคุณพ่อแล้วคุณตาจ้อยไม่กินยามาใช่ไหม
ไม่ก็คุณท่านให้มารับคุณหนูแจ็คตาเหลืองจะอะไรกับผมเนี่ย
ผมเหมือนกันเองผมก็เป็นน้องคุณหนูแจ็คเนี่ย
ตาเหลืองก็เป็นคนขับรถเหมือนฉันเนี่ยแหละแกลืมหรือ
ตาจ้อยแกเริ่มจะอายุเกษียณแล้วอันเนี้ยเริ่มหลงลืมไป
ไม่แล้วตาเหลืองจะพาคุณหนูแจ็คไปไหน
ผมจะไปหาสาวดิคุณหนูแจ็คก็ไปหาสาวเขาดิ
โอ้ยก็เผาๆบ้างเนอะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ตาเหลือง
เผาๆบ้างนะเดี๋ยวคุณท่านเขาว่าเอา ไปไหนก็ไปสัตว์กูเก็บรถก่อน เอ้ยมึงถอดสูตรไหมอ่ะ
เอาละครับจบแล้วครับจบแล้ว
น้าสวัสดีครับ
ชนะหรือแพ้
ครับแพ้
ดินะ
โอเคไม่ได้กลับบ้านแล้วมึงอ่ะแล้วจบยังไงก็คือเปลี่ยนสูตร
2 ล้านไม่เปลี่ยนครับ
ก็คือจ่าย2 ล้าน
ใช่
แล้วก็สูตรไม่เปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ
ก็ได้อยู่นะราคาไม่เจ็บมาก
น้าโรเบิร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่เสียงเป็นไรวะแทงแม่งเลย
ผมก็หวัดดีจนกว่าน้าจะรับผมอ่ะ
ไปไหนอ่ะน้าไปไหนเนี่ย
จะไปซื้อรถอีกคันนึง
คันไหน S15 เหรอ
ไม่รู้มันแบบนั่งหนึ่งอ่ะรถเฮียไม่รู้กูรวยไง
แล้วขอสักแสนได้ไหมล่ะรวยจริงไหม
ไม่รวยรวยตัวเองอ่ะรวยคนเดียวอ่ะรวยไม่เผื่อแผ่ไอ้จุกรู้จักปะ
นั่นก็เอื้ออาทรผมได้ไหมล่ะ
มึงนี่เปิดหน้าเปิดบริษัทนะไอ้สัตว์จุกตาขอรู้จักปะไอ้บอยไปส่งร้านเกมเอ้ยไม่ใช่
แป๊บนึงนะผมเติมน้ำมันก่อน
ไปส่งร้านรถหน่อยดิ
เดี๋ยวผมเติมน้ำมันแป๊บเราไปกันดีกว่าพวกเราไหนพวกเราวะ
ไอ้เฮียพิงนี่ว่ะเฮียพิงไปบอยเร็ว
เฮ้ยลิมูซีนเว้ย
เร็วเดี๋ยวพิงแทงกู
นี่ไปทำอะไรกันอ่ะพี่
เขาไม่กล้าหรอก
มันกล้าเฮียมันเยอะกว่ากูต้องเยอะสัตว์
บอยเราไปหาอะไรทำดีกว่าพี่
รอก่อน
เฮ้ยแล้วนะจะผมไปส่งไหมเนี่ย
รอใช่เดี๋ยวกูไปเก็บรถอีกไงมึงดูด้วยไงเมื่อกี้พิงมันถือโทรศัพท์อ่ะ ไปน้อง บอยแต่งรถก่อนแต่งรถก่อนแต่งรถก่อน เย้รถคนอวกาศอ่ะน้องเกาะห้าไปเลยละกัน
คนเดียวด้วยนะ
ดาไอ้เหี้ยไอ้บอยมึงดูข้างๆรถกูบอยมึงดูดิขวา ท่อข้าง
ไอ้เหี้ยท่อข้างไอ้สัส
มีปิดยิง taser ด้วย
ไอ้เหี้ย
ปิดล้ออ่ะปิดล้อ
ไอ้เหี้ย
รถโกไอ้นะ
น้อง
โกนะลองเอาดิลองดิลองไปเล่นกับตำรวจดิ
หน้าถ้าล้อหน้ามีก็หยาบเลย
เฮ้ยเหี้ยมีฟิล์มดำด้วย
ปิดคนได้ไหมปิดคน
เฮ้ยดูสปอยเลอร์ดิดูสปอยเลอร์ดิมึงเลิกดิมึงเลิกดิมึงเลิกดิ
สองอัน
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวไอ้โคตรเหมือนรถในการ์ตูนละ
มันดูบ้าแพ้มันดูบ้าแพ้เสร็จแล้ว
เฮียแต่งเต็มเลยปะเนี่ย
เชี่ยเงินเหลือ 7,000 นะจ๊ะแต่งเต็มเลย
จูนต่อผมว่าจูนต่อเลยจูนเลย
กูว่าแรงแน่เดี๋ยวไปลองก่อนแรงเปล่า
ไอ้เหี้ยอะไรฟรีทิ้งหมดเลยไอ้สัตว์
ฟรีรอฟรีจัด
ไม่ต่างกันเลยนะออกตัว
รอฟรีจัด
เนี่ยออกตัว
น้องเอามันเล่นไป ก็พอขับได้อยู่ <laughs> พอขับได้อยู่ ไอ้เยี่ยมันเฟี้ยวนะวะน้องเอ้ย มันสับไม่น่าจะเหินได้ครับรถมันแบบรถมันโหลดแบบโหลดจัดๆเลยเห็นปะ แต่มันน่าจะเลี้ยวดีอยู่ เฮ้ยเอาเหินได้เฉย เอาคุมดีด้วย แต่คันนี้น่าจูนว่ะลิมูซีนเยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ขอเถอะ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  แค่นั้นแหละต้องเน้นยางพี่อ่ะน้อง <laughs> น้องเต้นต้องเน้นยางพี่หน่อยอ่ะนะ เฮียมันเท่นะเว้ยเฮียผมชอบอ่ะเดี๋ยวให้ลุงจูนเป็นทรงแม็กลาเรนในเมืองเลย นะไม่แต่เบรก เพราะรถมันลาดไงคนดูมันทรงวิชั่นอ่ะเข้าใจปะ
พันสีชมพูสีชมพูสีชมพู
เซโตโน่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
สวัสดีครับ
ดีครับทำอะไรอ่ะ
ยาอะไร
ยาครับนะ
แล้วนี่ใครเนี่ย
สวัสดีครับก่อนนะ
สวัสดีครับ
ขายอ่ะ อะไร
ทำอะไรครับเนี่ย
เลข112
มาดูไม้มันก็มีถึงบวก10เลยนี่งี้ไม้ภูบวก10ไม่ตีแบบไม่ใส่เกาะ2ทีตายอย่างเงี้ยหรอ อ่ะถ้ามึงทำจริงกูตีนี่ไง ใช่ปะเชียกูตีนะเดี๋ยวกูเอาเลยนะไม้ภูบวก10อ่ะกูบอกก่อน อย่ามาตลกกับกูนะแต่ผมว่าไม้ภูบวก10คุ้มกว่าปืนบวก10
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
ฟ้าใจเอง
ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ถามว่าใคร
ทำอะไรอ่ะ
ใช่ถามว่าทำอะไร
คือว่าหนูมีคำถามจะมาถามคุณอาค่ะ
คำถามอะไร ไร้สาระแทงนะ
อันนี้เขาถามหนูอ่ะ
ว่าไงว่าไงหนุ่ม
เล่นแบบเมื่อกี้เลย
ไม่ผมถามว่าไอ้ กล่องซ่อมเนี่ยมันถ้าเราคราฟเองกลับไปซื้อกลับไปให้ร้านซ่อมอ่ะมันถูกกว่ากันไหมครับ
ไม่ใช่นายไม่ได้เล่นแบบนี้ เมื่อกี้คุณน้าคะเมื่อกี้เขาพูดกับหนูว่าคราวนี้ว่าเขาอ่ะเป็นแก๊งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วเขาอ่ะก็เหมือนกับว่าโดนคนหลอกขายรถมา แล้วหนูก็ถามว่าเขาว่าอะไรยังไงต่อเขาบอกก็เขาไปเก็บสาหร่ายใช่ไหมคะงานวนเสร็จปุ๊บก็ไปตกปลาตกกุ้งได้มาปุ๊บเสร็จปุ๊บพอจุดพีคมันอยู่ตรงที่เก็บพริกอะค่ะ หนูก็เลยถามว่ายังไงอะ เขาบอกก็เขาเก็บพริกอยู่อะ แล้วมันก็แบบว่าอะไรนะขอบคุณพูดอะไรนะ ว่าแต่ว่าเบอร์คุณเบอร์อะไรอะเนี่ยเขาพูดแบบเนี้ย
อ๋อเฮียนี่เหลี่ยม
ผมก็ตั้งใจฟังตั้งนาน
อ๋อขอเบอร์ลูกสาวเพื่อนกู ก็คือจีบว่างั้น
ไม่ได้อยากได้
ไม่จีบไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับไม่มี
มึงมีอาวุธอะไรบ้างมึงมีอาวุธอะไรบ้างมึงอะ
มีแค่มาเชครับพี่
มึงทำมาเชเหรอไหนเอามาเชออกมาดูดิเชียแล้วไม่เล่นมีดเล่นไม้อะไรกับเขาเหรอ
อ๋อมันเมนมาเช
เมนมาเชครับพี่
อ๋อ อ่ะมึงสับไอ้เสื้อแดงให้กูดูหน่อย
เฮ้ยเพื่อนกูปะเนี่ยฮัลโหล อุ้ยบิ๊ก
เฮ้ยของจริง
โทษทีเพื่อน
ว่าเดี๋ยวแก๊งเขาก็แตกแล้วค่ะมีแค่10 กว่าคนแล้ว
คือยังเรียกกูเพื่อนอีกเหรอ
ไอ้คือไม่เราก็ต้องแบบ
อ๋อจำเป็นใช่ไหม
ของมันจำเป็นก็ต้องให้เขาดูอะไรเงี้ย
ไอ้มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
บิกกี้ครับบิกกี้
ดิกกี้เหรอ
แต่เขาเก่งนะคะขับรถเก่งด้วยนี่
ขอเบอร์ก่อนจะผ่านลูกเขาอะต้องไปขอพ่อเขาด้วย
ครับครับพี่ผมแซวเล่นจริงๆ
ไม่ครับมุกแซวเล่นครับ
พ่อชื่อตีอดุลเชียโบไป
ตี
เบอร์345ใช่วะ
45
เบอร์มันปะวะ
ใช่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 
เบอร์มัน
345
345เจอกันเจอกันเดี๋ยวขอดูของตีก่อน
โอเคค่ะ
ชุบได้ไหมครับคนนี้
ชุบเลยครับหมอ
ครับเขาเป็นลม
ถ้าเงินเหลือมากๆแบบมี 100M ไม่รู้จะใช้อะไรค่อยขึ้นบวก10แต่บวก7ก็น่าจะหมดไปประมาณ 100M แล้วกูว่านะ
ครับอันเดียว
แต่ปืนผมจะไม่ตีเด็ดขาดผมพูดเลยผมจะแบบต้องตีทุกอย่างก่อน
อะไรนะ
ไม้พูผมว่าบวก9น่าจะเหมาะบวก10มันโกงไปว่ะมัน
ครับ
เอาจริงเหรอเอ็กมันทำมาจริงๆเหรอ2ทีนะเว้ยจริงครับบวก10เหมือนจะไม่เอาเข้าเอาเหรอนั่นไงเห็นปะขนาดปืนบวก5เราตีกันแบบเลือดลาดน่องอ่ะเยี่ยวลาดน่องอ่ะถ้ามันตีได้จริงผมทำยังไงผมก็ตีไปเอาจริงๆผมยังไงผมก็ตีอยู่แล้วอันเดียวไม้อันเดียวผมว่าประมาณ 2-3 แสนบาทอ่ะ1 บาท OC นะเฮียตีทีละ 3,500 แดงผมบอกเลยว่าอันนี้คือมันเวอร์ครับมันแพงสัตว์
คุณน้าจะตีบวกเหรอคะ
ใช่แต่ดูอยู่ว่าจะตีอะไรเงินมันเหลือใช้เงินหน่อย
แล้วคุณน้าจะบวกอะไรอะคะมีอะไรให้บวกบ้าง
ตีอย่างอื่นก่อนตีอย่างอื่นก่อน
ไม้พูเหรอคะ
ใช่ไม้พูไม้เบสอะไรเงี้ยทำพวกนั้นก่อนแล้วค่อยไปว่ากันเรื่องปืนได้ยินข่าวมาไงว่ากาชามันจะไม่เปิดแล้ว
อ๋อใช่อีก 4-5 เดือนค่ะไม่เปิดค่ะ
ใช่แล้วคิดดูถ้าเกิดว่าเราไปตีหมดเงินหมดตอนนั้นอะแล้วเราจะใช้อะไร 4-5 เดือน
จริงค่ะ
นะแล้วถ้าบวก6เนี่ยถ้าเราไม่มีบัตรประกันนะมันจะเหลือบวก5ป่ะ
อันนี้ยังไม่เคยถามเหมือนกันแต่คิดว่าตามหลักมันจะต้องลดทีละบวกนะ
น้ายิงแม่นเหรอคะ
เนี่ยล้มละ
โอ้
เนี่ยถ้าบวก10มึงก็ยืนหน้าเลเบลมึงก็ล้มอ่ะ
โห
แต่บวก10เป็น100 ล้านอ่ะมึงจะซื้อไหวเหรอมึงก็ตีไหวเหรอ
ว่าไม่ไหวอ่ะ
ใช่ปะล่ะกูก็ไม่ไหวนะ
น่าจะมี damage หรือเปล่าคะบวก10อ่ะ
โอ้เติมสักล้านนึงอ่ะถึงจะได้อ่ะก็ว่านะ
แค่บวก6ก็น่าจะท้อละผมว่า
ดีครับถ้าถามผมนะครับคุ้มที่สุดคือบวก7เพราะอะไรปะคือบวก5ระยะมันน่าจะ90ผมคิดว่านะเนี่ย90เห็นปะทีนี้พอมาตรงนี้ปุ๊บบวก6ขึ้นมาอีก10แต่บวก7ขึ้นมา20ก็คือโดดมา20เนี่ยผมว่าบวก7อ่ะดีที่สุดถ้าจะตีนะครับ8 9 10ถ้ารวยก็ตีครับถ้ารวยก็ตีครับแต่ถ้าบวก10แล้วแบบยิงหัวตายอ่ะกูตีมาดิเอาดิเอ็กมึงทำดิกูไล่ยิงหัวกระบาลแม่งให้หมดอ่ะตาย1ตาย2ตาย3ตาย4อ่ะบางคนไม่แม่นสมมติผมไม่แม่นผมไม่แม่นโอ้กูไม่แม่นเลยเฮียปึ้งล้มเสร็จปุ๊บตายไปไง300หลังจากนี้พอใครจะตีกับแก๊งเรานะครับผมไหวนะ JK ผมอยากสู้นะครับแต่ผมขออย่างได้ไหมปืนบวก10ของน้ากับลุงไม่ใช้ได้ปะครับ ปืนมันโกงไอ้เหี้ยถ้ามันยิงแล้วตายอ่ะมันโกงไปครับแล้วมันจะเอาเข้าตอนไหนเนี่ยแต่ไม้เบสอ่ะเปิดไปถึงบวก8แล้วก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะของอะไรก็แล้วแต่คนดูไม่ว่าจะของอะไรก็แล้วแต่เลยนะมันยังเยอะไปเดี๋ยว X จะปรับถูกปะ มันยังใช้ของตีเยอะไปทุกอย่างเลยเดี๋ยว X จะปรับถูกไหม ถ้ามันจะปรับจริงผมจะได้ยังไม่ตีครับ เพราะถ้าเป็นแบบที่ทุกคนบอกจริงอ่ะเดี๋ยวผมน่าจะขึ้นไม้เบสบวก6แล้วถ้าไม้กอล์ฟมาก็คงต้องขึ้นด้วยเหมือนกันผมก็คงแบบผมอยากมีทุกอย่างอยู่แล้ว ตอนเด็กๆเรามีไม่ได้ไง โตมาเราหาได้ก็จัดไปน้องอยากได้อะไรก็จัด เราลองเปลี่ยนสีรถดูไหมคุณผู้ชมเปลี่ยนสีรถเท่าไหร่นะ 15,000 ป่ะ เจ็ด
เบิร์ดอ๋อ
พี่เองตี
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนี้พูดบ่อยนะเดี๋ยวชินนะ เดี๋ยวชินแล้วจะไม่เคารพกันแล้วนะทีเนี้ย
หยอกว่าอยากเล่น
ไอตีดูรถใหม่กูดิตีเปิดประตูไปดูดิ
เฮ้ย
ขวาขวา นี่น้อง ข้างหลังน้องฮัลโหล
โอเคครับพี่ เฮ้ย
ไงยิงยางไม่ได้ด้วยข้างหลังอะดูดิ
เฮีย อันถ้าไม่บอกนี่เป็นเฟอร์รี่ปี70นะ
ปี80น้องเกือบถูก80
ช่วง78หรือช่วง79เนี่ยแหละ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เพราะว่า
คนสร้างคือ เดวิดคาราโซ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอใครอะ
จากรัสเซีย
รัสเซียช่วงนี้หนักเลยนะ
บรูสกี้มาซิมอฟน่าจะใช่
บรูซลี่มาซิมอฟ
ใช่
อ๋อเป็นเพื่อนกับโรโบคอฟซาบอลอฟสกี้ปะ
น่าจะนะถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเรียนน่าเรียนที่เดียวกัน
ใช่ห้องเดียวกันห้องเดียวกัน
ออกแบบ3 ปีเต็ม3 ปีเต็ม
เชี่ยแล้วตอนสร้างอ่ะ
น่าสร้าง2 วันเพราะทำจากพลาสติกโดนย้อมละ
หมิ่นละหมิ่นละ
อันนี้คืออะไรทำไมมีรถพวกนี้อ่ะ
แต่งเต็ม1.7 ล้าน
ไม่ทำไมมีรถพวกนี้มันรถประมูลเหรอว่าอะไร
นี่เดี๋ยวให้ดูคันนี้คันหนึ่ง เป็นไง
อุ้ย ไม่ถามว่าไปเอาไปจากไหนเสกมาเหรอ
เสกเหี้ย
วะเนี่ย
ซื้อมา
แบนะซื้อที่ไหน
ซื้อที่ร้านค้ารถ
ขายที่ไหน
ร้านค้ารถเข้ามาใหม่
โกหก
จริงๆไปดูดิ
ไม่อันนี้คือตัดปัญหาแบบนั่งสี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
รถนั่งสี่
คันนี้นั่งหก
แล้วเกินแม่งนั่งสี่ไอ้เหี้ยคนไม่พอไอ้คนเกินเนี่ย แม่ง
คันนี้นั่งหกคันนี้นั่งหก
มีนั่งแปดพอนั่งหกมีนั่งแปดใช่ไหมนะ
ไปตีบวก
เดี๋ยวว่าไป
ไม่แต่มันต้องมันทุยแต่เห็นเขาบอกว่า ของที่ทำมันแพงไปไม่ใช่เหรอหมายถึงว่ามันเยอะไปเห็นบอกว่า X จะแก้นี่กูจะได้ไม่ตี
X ไม่บอกเลยว่าถามไปแล้วเมื่อวานไม่มีแก้ละเนี่ยสูตรเดิมละ
แบบ real time
X ของที่ตีบวกจะไม่แก้อะไรแล้วใช่ไหม
ถ้าบวก6บวก7อ่ะไม่น่าแล้วแต่ถ้าบวก8บวก9บวก10อะไรอย่างเงี้ยมันต้องรอของก่อใหม่ด้วยไง
หมายถึงทั้งปืนทั้งอาวุธทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่
6 7คือยังไงก็ไม่แก้การันตี
ใช่ใช่ไม่น่าแก้แล้ว
ถ้าแก้ขอคืนได้เปล่าไอ้ที่เสียไปอ่ะ
ได้
โอเค
ถูกนี่แหละพอแล้ว
ไม้เบสบวก6เป็นท่าคิเลยถูกปะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วไม้กอล์ฟเมื่อไหร่จะเอาเข้ามา
ไม้กอล์ฟกำได้โมเดลครับกำลังนั่งเซตอยู่แต่ว่าทำเรื่องรถก่อน
ก็คือมีแน่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
มีแล้วแต่ยังไม่ได้เซตเฉย
โอเคได้ จัดไป
โอเคครับ
เก็บรถก่อน
เดี๋ยวไปหาลูกก่อนแล้วกัน
โอเคได้ แล้วนี่เรายังไม่จบกับมันไม่ใช่เหรอไม่ใส่ชุดอ่ะ โอเค เสียงแสบไอ้สัตว์ เชี่ย แบทแมนป่ะนี่ โอเคสติกเกอร์เหรอเย้ ก็รถแข่งไปเลยละกันไอ้เหี้ยแต่ไม่ติดมันก็เนี่ยก็สวยดิมันก็คลาสสิกมันก็แบบพื้นๆเลยเชื่อมันไปติดตรงล้อด้วยว่ะคนดูไปกดเงินรอเลย
อ้าว
เอามันเตะไม่ลงวะ
มันเตะแล้วคนขับไม่ใช่หรอ
อะไรพี่คนฝั่งคนขับจะเตะคนนั่งข้างลงหรือไงล่ะตามพี่บ้านไหนวะน่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมเตะไม่ลง ไปแล้วเดี๋ยวกูไปตีบวกปืนก่อน
โอเคพี่บวกอะไรอ่ะ
ไอ้ไม่ใช่ตีบวกไม้พูไม้เบสก่อนจะเอาไม้เบสบวก6
ไอ้ไม้บวกหกนี่เป็นท่าเดิมปะ
เป็นไม่เป็นท่าคีแล้วบวก6อ่ะ
ท่าคีคือท่าเดิมใช่ไหมล่ะพี่ท่าต้นฉบับไม้ใช่ไหมน่ะ
ใช่ก็ท่าไม้พูที่เราเล่นกันเนี่ยแหละ
เฮ้ยผมมีบวกห้าอยู่พี่เดี๋ยวผมตามไปแค่นั้นแหละ
โอเคเจอกัน
โอเค
ฮึบ โอเค ไปหลอกไปไงโดนกูละเอ็กช็อตนี้ แค่นั้นแหละ มึงโดนกู เฮียหลอกตัวเอง ตีแอบเมื่อกี้กูจะลักไก่อะดิเพราะว่าเมื่อกี้กูลักไก่ไปแล้วโน กูอ่านเกมมึงออก เถอะ กะว่ากูแบบเฮ้ยโหเมื่อกี้ทำ2ทีไม่ติดกะแม่งทีนี้แม่งมาลักไก่ชัวร์เจอกูหลอกไปอีกทีนึง แค่นั้นแหละ เถอะ จอก ไปไงน้องบวก5ไม้เบสแบบ น้อยๆอ่ะ ทีนี้แหละ บวก6เนี่ย ไปหาที่ไหนวะมาดูมันคืออะไรอะ ทอง silver ฟ้าฟ้าม่วงม่วงไอ้ฟ้าฟ้าม่วงม่วงเนี่ยรู้อยู่ต้องถามราชาทำงาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เหรอมาดิ
อ๋อครับนะ
ไอ้พวกแร่ทองแร่เงิน มันเอาไป craft อะไรยังไงที่ไหนวะ
เออโพที่ไอจุดที่มันเป็นเหมือนลูกศรนะครับ
ที่ไหนไม่หมายถึงที่ไหนไม่กูไม่ทำเองอยู่แล้วกูไม่ทำเองอยู่แล้วใช่กูใช้คนอื่นทำกูจะหาซื้อกูจะตีไม้เบสบวก6
ลูกศรสีอ่ะ เอาหมายถึงหาเหรอ คือเขา อ๋อเขาหาจากขุดเกาะครับนะ
ไม่แล้วมันมีคนขายปะ
ถ้าหาน่าจะมีอยู่ครับถ้าประกาศรับอ่ะก็เอาง่ายๆคือถ้าแบบโพลแล้วมันใช้10อันโพลได้หนึ่งอันใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คือมันอันละ750 แต่ถ้าโพลแล้วมันก็จะลงเป็น7,500ขายได้ในตลาด
อ่ะฮะ งี้ถ้าเกิดกูโพสต์ขายถ้าโพสต์ขาย
แต่ถ้าไม่โพลก็ 750
7,600ก็มีคนซื้อก็ต้องมีคนขายกูดิ
อาจจะมีครับ
แล้วมึงอ่ะมีบ้างมึงอ่ะ
เอาผมโพให้พี่สมชายหมดแล้วพี่สมชายให้ลุงตีอ่ะ
ตีอะไรอ่ะปืนเหรอ
เก็บไว้ให้ลุงตีปืนนะครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวปืนใช้แล้ววะปืน
มันใช้เยอะมากอูผมไปขุดแบบ
โหเชี่ย
ได้มา100 อันละ100 อันก็คือ10 อันเองอะครับนะ
100 อันก็คือ10 อันแล้วไอ้ของกาชาที่มันเป็นแร่โอลิกับแร่อะไรไม่รู้อ่ะอันนั้นคือเอาไปคราฟจะเป็นสีม่วงกับสีฟ้าถูกปะ
อันนั้นมันหาง่ายครับที่น้าต้องรับก็คือแค่ทองกับเงิน
รับแร่ทองกับเงินโพแล้ว750ไอ้7,600เหรอ
โพแล้วหรือไม่โพก็ได้ครับนะพิมพ์ไปอ่ะ
มันขี้เกียจไปโพดิ
มันก็รับแบบโพอย่างเดียวก็ได้ครับนะ
โพอันเท่าไหร่นะคนที่ไปเก็บแร่มามันก็มาโพขายกันหมดอยู่ดีถูกปะล่ะรับ 8,000 น่าจะดีกว่าปะรับโพอันละ 8,000 รับทองกับแร่ทองกับเงินแร่ทองกับแร่เงินโพแล้ว 8,000 ถูกปะ
ครับ
โอเคว่าไงหนุ่ม
นะ
เออ
ไม่มีคนขายนะหรอก
ทำไมอ่ะ
อันละหมื่นนุ่นอันนั้นมันสีม่วงกับสีฟ้า 7,500
เอาเหรอเอาแล้วมาไอมาดีมันบอกว่าก้อนละ750
อันนั้นมันสีม่วงกับสีฟ้านะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็คือถ้าเขาขาย NPC ได้เท่าไหร่10,000ถูกปะ
อันละพันอะถ้ายังไม่โพอะ
ก็ถ้าโพ10,000ถูกไหมถ้ากูรับ11,000 11,000ก็คือน่าจะมีคนขาย
มีนะน่าจะมี
โอเคโอเค thank you มาก
ไม่มีคนแล้วไม่มีคนขายได้เหรอครับ
มันไม่มีไงเขาก็มาบอกกูไงว่ามันไม่มีใครขายหรอกนะไอ้เหี้ย โอเคแค่เนี้ย
ครับ
สมากาโตสมาลากาเตสมากาเตละสมาลากาโตอาซิมิกโนสมโลกติไปอ้าวนี่มันไม้พูโถ่เอ้ยคอนเทนต์อีกแล้วไปโอเค ยาก <laughs> ยาก